ปี 2026 Toyota ได้เปิดตัวรถ SUV ที่ทุกคนรอคอย Toyota Fortuner 2026 รถที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง และความหรูหราในเวลาเดียวกันรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบ ให้มีความทันสมัยโฉบเฉี่ยว และทรงพลังมากกว่าที่เคยเห็นแค่ภายนอกก็บอกได้เลยว่ามันคือ Fortuner ที่ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นดุดัน ด้วยเส้นสายตัวถังที่คมชัดกระจังหน้าแบบใหม่ ขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าที่โดดเด่นตรงกลางไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวยาวแบบเมทริกซ์เพิ่มความหรูและให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมยามค่ำคืน ตัวรถถูกยืดขนาดให้ยาวขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความลงตัวระหว่างความบึกบึน และความสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมเส้นข้างตัวรถเน้นความแข็งแรงในสไตล์ SUV เต็มรูปแบบด้านท้ายเปลี่ยนไฟท้ายใหม่ เป็นแบบเลดบาร์ยาวตลอดแนวให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรประดับหรูเสาอากาศครีบฉลาม และสปอยเลอร์หลังดีไซน์เฉียบ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้โตโยต้าให้ความสำคัญกับความหรูหราและความสบาย มากกว่าเดิมวัสดุภายในทั้งหมด ถูกอัปเกรด ให้พรีเมียมขึ้นเบาะหนังแท้แบบเดินตะเข็บคู่ให้สัมผัสนุ่ม และรองรับสรีระได้ดีแผงคอนโซล หน้ามีดีไซน์ใหม่หมด ใช้วัสดุ soft touch ทั้งแผงพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่กว่า 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียง JBL รอบทิศทาง ให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ ผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 ก็ไม่ถูกลืม เพราะมีช่องแอร์แยกอิสระ และพอร์ตชาร์จครบทุกที่นั่งแถวที่ 2 ยังสามารถปรับเอนได้มากขึ้น เพิ่มความสบายในการเดินทางไกลระบบปรับอากาศ เป็นแบบอัตโนมัติแยก 3 โซนที่นั่งด้าน หลังสามารถพับเก็บได้แบบไฟฟ้าเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้กว้างขวางมากขึ้น เหมาะกับทั้งการใช้งานครอบครัวและทริปเดินทางไกล ในด้านสมรรถนะ 2026 Fortuner มา พร้อมขุมพลังใหม่ล่าสุดเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรปรับจูนใหม่ ให้แรงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิมแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 210 แรงม้าแรงบิดกว่า 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่นุ่มนวลและฉลาดขึ้นมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบไดนามิก 4WD ที่ปรับการทำงาน อัตโนมัติตามสภาพถนนไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยหรือทางลื่นก็สามารถผ่านได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรง และความประหยัดที่เหนือชั้น พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Eco Normal Sport และ Power Mode ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการขับในเมือง และทางไกลระบบการสะเทือนปรับปรุงใหม่ ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น การควบคุมรถมั่นคงในทุกความเร็ว ด้านระบบความปลอดภัย Toyota Fortuner 2026 มา พร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ทั้งระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบตรวจจับมุมอับและกล้องรอบคัน 360 องศาเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะระดับ 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และระบบขับเคลื่อนถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่ดีเยี่ยม Fortuner 2026 จึงไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง และความภูมิฐานในสไตล์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถที่ครบทุกด้านทั้งความหรูความแรง และความปลอดภัยในคันเดียวใครที่กำลังรอการอัปเดตรุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าคุ้มค่ากับการรอแน่นอน โตโยต้าจัดเต็มทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะ